สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปดำดิ่งสู่ใต้ท้องทะเล เพื่อไปรู้จักกับสุดยอดเรือรบแห่งยุคที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในประเทศไทย นั่นคือเรือดำน้ำของกองทัพเรือไทย หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพหรือได้ยินข่าวเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำมาบ้าง แต่วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมุม ตั้งแต่สมรรถนะจริงของเรือดำน้ำราคาที่แท้จริงรวมถึงแผนในอนาคตของกองทัพเรือไทย ว่าทำไมประเทศไทยถึงต้องการเรือดำน้ำ แอร์ละมันคุ้มค่ากับงบประมาณหรือไม่ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเรือดำน้ำถือเป็นยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลังที่สุดชนิดหนึ่งในโลก ไม่ว่าจะเป็นประเทศมหาอำนาจหรือประเทศขนาดกลาง ต่างก็ต้องการครอบครองมันเพราะเรือดำน้ำสามารถปฏิบัติภารกิจได้โดยที่ศัตรูแทบไม่รู้ตัวทั้งลาดตระเวนสอดแนมการป้องกันชายฝั่งรวมไปถึงการโจมตีใต้น้ำเรียกได้ว่าเป็นนักฆ่าเงียบแห่งท้องทะเลอย่างแท้จริง ประเทศไทยเคยมีเรือดำน้ำมาประจำการแล้วเมื่อกว่า เจ็ดสิบ ปีก่อนย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งถือเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีเรือดำน้ำในสังกัดแต่หลังจากหมดอายุการใช้งานในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ไทยก็ไม่มีเรือดำน้ำอีกเลยยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ จนกระทั่งในยุคปัจจุบันกองทัพเรือไทยได้เริ่มแผนฟื้นฟูกำลังเรือดำน้ำอีกครั้ง เรือดำน้ำที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้คือ S สองหก T Yuan Class จากประเทศจีนเรือรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในแบบที่ได้รับการปรับปรุงพิเศษเพื่อไทยโดยเฉพาะออกแบบโดยบริษัท China Shipbuilding and Offshore International Company หรือ ซี เอส โอ ซี ซึ่งเป็นผู้ออกแบบเรือดำน้ำรุ่นยูอันของกองทัพเรือจีนเอง เรือดำน้ำ เอส สองหก ที มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตร น้ำหนักขณะดำน้ำเต็มที่อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย ตันใช้ระบบขับเคลื่อนแบบดีเซลไฟฟ้า ดีเซล electric ซึ่งเงียบมากในระหว่างปฏิบัติภารกิจ จุดเด่นคือระบบ เอ ไอ พี Air Independent Propulsion ที่ช่วยให้เรือสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานถึง ยี่สิบ วันโดยไม่ต้องขึ้นมาชาร์จแบตเตอรี่ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่กองทัพเรือไทยรอคอยมานาน เพราะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวนในอ่าวไทยและทะเลอันดามันได้อย่างมหาศาล ความเร็วสูงสุดของ เอส สองหก ที อยู่ที่ประมาณ สิบแปด นอตขณะดำน้ำและ สิบสอง นอตเมื่ออยู่บนผิวน้ำระยะปฏิบัติการไกลสุดถึงกว่า เจ็ดพัน กิโลเมตร สามารถอยู่ในทะเลได้ต่อเนื่องเกิน สี่สิบห้า วันโดยไม่ต้องกลับฐานซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับการป้องกันน่านน้ำในภูมิภาคนี้ เรื่องระบบอาวุธ S สองหก T สามารถติดตั้งตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร ได้สูงสุด หก ท่อยิง และยังรองรับการยิงจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำ Anti-Ship Missiles รุ่น ซี แปดร้อยหนึ่ง หรือ ซี แปดร้อยสอง ได้อีกด้วยนั่นหมายความว่าเรือดำน้ำไทยจะสามารถโจมตีเรือรบของศัตรูจากระยะไกลได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตำแหน่งเลยแม้แต่น้อย ในด้านเทคโนโลยีระบบโซน่าของเรือรุ่นนี้มีทั้งแบบ Active และ Passive Sonar ที่สามารถตรวจจับเรือศัตรูได้ในระยะหลายสิบกิโลเมตร รวมถึงระบบควบคุมอาวุธอัตโนมัติและเรดาร์นำทางที่มีความแม่นยำสูง ห้องบังคับการถูกออกแบบให้สามารถควบคุมการทำงานทั้งหมดได้ด้วยเจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่สิบคน พูดถึงเรื่องราคาเรือดำน้ำ S สองหก T หนึ่งลำมีมูลค่ารวมประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทหรือราว สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งรวมทั้งค่าอาวุธระบบฝึกและการสนับสนุนทางเทคนิคจากจีนทั้งหมด เดิมทีไทยมีแผนจะจัดซื้อทั้งหมด สาม ลำ แต่ภายหลังมีการเลื่อนโครงการออกไป เหลือเพียงหนึ่งลำที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการ ปัญหาที่หลายคนคงเคยได้ยินคือเรื่องเครื่องยนต์ เพราะในสัญญาเดิมเรือดำน้ำ S สองหก T จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลจากเยอรมนีรุ่น เอ็ม ที ยู สามร้อยเก้าสิบหก แต่เยอรมนีปฏิเสธการส่งออกเนื่องจากปัญหาทางกฎหมาย ทำให้ต้องมีการเจรจาเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์จากจีนแทน ซึ่งเป็นรุ่น ซี เอช ดี หกร้อยยี่สิบ ที่ถูกออกแบบมาให้มีสมรรถนะใกล้เคียงกันแม้จะมีเสียงวิจารณ์ในช่วงแรกแต่จีนยืนยันว่าเครื่องยนต์ใหม่นี้ผ่านการทดสอบแล้วในเรือรุ่นยูอันของจีนเองและมีประสิทธิภาพไม่ด้อยกว่าเครื่อง เอ็ม ที ยู มากนัก ในเชิงสมรรถนะเรือดำน้ำของไทยถือว่ามีขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุดในอาเซียนเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเวียดนามที่ใช้เรือดำน้ำกิโลคลาสจากรัสเซียซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยแต่เสียงดังและระบบ เอ ไอ พี ไม่มีขณะที่อินโดนีเซียใช้เรือดำน้ำ ดี เอส เอ็ม อี สองร้อยเก้า จากเกาหลีใต้ซึ่งมีสมรรถนะใกล้เคียงแต่ราคาสูงกว่า เรือดำน้ำไทยยังได้รับการออกแบบให้เหมาะกับสภาพทะเลในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะ เพราะอ่าวไทยมีความลึกเฉลี่ยเพียง ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตร ดังนั้นเรือจึงต้องมีขนาดกระทัดรัดและระบบโซน่าที่ไวต่อเสียงมาก เพื่อให้สามารถตรวจจับได้แม้ในพื้นที่น้ำตื้น อีกเรื่องที่น่าภาคภูมิใจคือไทยกำลังพัฒนาฐานทัพเรือดำน้ำถาวรที่สัตหีบเพื่อรองรับการประจำการของเรือรุ่นนี้ โดยจะมีทั้งท่าเรือเฉพาะสำหรับเรือดำน้ำ ศูนย์ซ่อมบำรุงและศูนย์ฝึกจำลองการดำน้ำเสมือนจริง ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้ไทยมีศักยภาพดูแลเรือดำน้ำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศมากเหมือนในอดีต พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการ เรือดำน้ำหนึ่งลำจะใช้งบประมาณบำรุงรักษาประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทต่อปีรวมถึงค่าอะไหล่และการฝึกเจ้าหน้าที่ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับกลางเมื่อเทียบกับเรือรบประเภทอื่น แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความสามารถในการป้องกันประเทศในระดับลึก ซึ่งเรือผิวน้ำทั่วไปไม่สามารถทำได้ ในแง่ของกำลังพลเรือดำน้ำ เอส สองหก ที ต้องใช้เจ้าหน้าที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นายในการปฏิบัติภารกิจโดยทุกคนต้องผ่านการฝึกเฉพาะด้าน ทั้งการนำทางใต้น้ำ การควบคุมอาวุธ และการเอาตัวรอดในสภาวะฉุกเฉิน ปัจจุบันไทยมีศูนย์ฝึกเรือดำน้ำที่ทันสมัยในจังหวัดชลบุรี ซึ่งได้รับความช่วยเหลือด้านเทคนิคจากกองทัพเรือจีน สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือเรือดำน้ำไม่ได้มีหน้าที่โจมตีเท่านั้น แต่ยังใช้เพื่อป้องปราม หรือ deterrent ซึ่งหมายความว่าศัตรูจะไม่กล้าเข้ามาในน่านน้ำไทย เพราะไม่รู้ว่าเรือดำน้ำอยู่ที่ไหนในเวลาใด นั่นคือพลังที่แท้จริงของเรือดำน้ำ แม้จะไม่ต้องยิงสักนัดก็สามารถป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดการมีเรือดำน้ำจึงไม่ใช่เรื่องสิ้นเปลือง แต่เป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อความมั่นคงของประเทศ เพราะในอนาคตสงครามทางทะเลไม่ได้อาศัยแค่เรือรบที่เห็นได้ด้วยตา แต่เป็นสงครามของเสียงและสัญญาณใต้น้ำที่ใครตรวจจับได้ก่อนคนนั้นได้เปรียบ เรือดำน้ำ เอส สองหก ที ของไทยจึงถือว่าเป็นก้าวสำคัญของกองทัพเรือไทยในการยกระดับขีดความสามารถทางทะเลให้ทัดเทียมประเทศเพื่อนบ้าน และสร้างสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในอนาคตหากไทยสามารถจัดหาเรือดำน้ำครบทั้งสามลำตามแผนเดิมได้จะสามารถสร้างกำลังรบใต้น้ำได้เต็มรูปแบบ ครอบคลุมทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ซึ่งจะทำให้กองทัพเรือไทยกลายเป็นหนึ่งในกองทัพเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคนี้อย่างแน่นอน ท้ายที่สุดนี้ต้องบอกว่าเรือดำน้ำไม่ใช่เพียงเครื่องจักรทางทหาร แต่เป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีความร่วมมือระหว่างประเทศและการพัฒนาเชิงยุทธศาสตร์ของชาติ สำหรับประเทศไทยแล้วการกลับมาของเรือดำน้ำคือการฟื้นความภาคภูมิใจของกองทัพเรือไทย ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้นำในภูมิภาค และวันนี้กำลังกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่ทันสมัยและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม และทั้งหมดนี้คือรีวิวฉบับเต็มของเรือดำน้ำไทย ทั้งในด้านสมรรถนะราคาและอนาคตของกำลังทางทะเลของประเทศ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า